สวัสดีครับ หม้อแปลงไฟฟ้าโดยปกติเป็นอุปกรณ์ซึ่งเราใช้แปลงแรงดันไฟฟ้าโดยอัตราส่วนของแรงดันที่ถูกแปลงจะเป็นอัตราส่วนโดยตรงกับจำนวนรอบของขดลวดทั้งสอง ในการทดลองวันนี้เราจะใช้หม้อแปลงไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์สำหรับแปลงกระแสไฟฟ้า การแปลงกระแสไฟฟ้านั้น อัตราส่วนของกระแสไฟฟ้าที่ถูกแปลงจะเป็นอัตราส่วนตรงข้ามกับอัตราส่วนของจำนวนรอบยกตัวอย่างเช่นในขดลวดทางด้านปฐมภูมิตอนนี้มีขดลวดอยู่600รอบ นะครับทางด้าน secondary หรือทุติยภูมินะครับจะเห็นว่าจะมีขดลวดขนาดใหญ่นะครับอยู่ประมาณ5รอบ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนของจำนวนรอบจะเป็น120ต่อ1อัตราส่วนของการแปลงกระแสก็จะเป็นอัตราส่วนตรงข้ามนะครับก็จะกลายเป็น1ต่อ120หมายความว่าถ้าผมใส่กระแสเข้าไป1แอมแปร์ทางด้าน ปฐมภูมิ นะครับถ้าวงจรครบนะครับมีกระแสไหลก็จะมีกระแสไหล120แอมแปร์ทางด้านทุติยภูมิ นะครับ การทดลองนี้ก็จะให้กระแสค่อนข้างมากนะครับและถ้าเรา ปิดและเปิดวงจรนะครับเราก็จะสังเกตเห็นมีประกายไฟเกิดขึ้นนะครับประกายไฟนี้ก็จะเกิดขึ้นเป็นลำของกระแสนะฮะซึ่งก็จะมีความร้อนสูง ผมจะทำการทดลองให้ดูนะครับ เกี่ยวกับการเกิดกระแส การเกิดกระแส อาร์คที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับซึ่งมีความร้อนสูงก็สามารถนำไปประยุกต์ในทางอุตสาหกรรมได้นะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเรามีโลหะแผ่นนะครับเช่นโลหะแผ่นบางๆอย่างที่ผมถืออยู่ในมือนี่นะครับ ถ้าเรามีโลหะแผ่นแบบนี้แล้วก็มีโลหะแผ่น2แผ่นนะครับ เราก็นำ2แผ่นนี้มาวางประกบกันแล้วก็เข้าไปอยู่ตรงระหว่างกลาง ที่เกิดกระแสไฟฟ้านะครับและเมื่อผมทำการกดลงไปนะครับแล้วก็ ปรับขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีลำแสงกระแสนะครับซึ่งมีความร้อนสูงแล้วก็ทำให้แผ่นโลหะทั้งสองเนี่ยติดกันนะครับเราจะแสดงให้ดู ครับก็จะเห็นได้ว่าการนำหม้อแปลงไฟฟ้ามาเป็นอุปกรณ์แปลงกระแสไฟฟ้าให้กระแสไฟฟ้า ขนาดจำนวนมากนะครับกระแสไฟฟ้าสูงแล้วก็ทำให้เกิดอาร์คความร้อนสูงนั้นเราสามารถนำไปประยุกต์ในอุตสาหกรรมได้นะครับโดยสร้างเป็นเครื่องเชื่อมโลหะแผ่นขอบคุณครับ